สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวรอบเมืองกัน
ครับ
โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า
ไป เนี่ย
City Night
City Night
City Night นะครับ ก็ปั่นรอบๆเมืองในยามค่ำคืน
ครับ
ก่อนที่เราจะไปเราก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุดนะครับ
ครับ งั้นพวกผมขอเวลาสักครู่ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
ครับ
ครับ แล้วเจอกัน
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we like party 해 있잖아 말이야.
อันนี้เราก็มาถึงลานเจ้าพ่อแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหว้เจ้าพ่อพญาแลกันนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาเรียบร้อยนะครับ เราพร้อมที่จะไปไหว้เจ้าพ่อกันแล้วนะครับ
ครับ เราก็ ปักธูปและเทียนไปเราให้ดอกไม้
เราก็
เราให้เทียนไปแล้วต่อไปก็ไปสวดมนต์นะครับ
นี้ครับ ต่อไปเราก็จะไปปิดทองหลังพระกัน เลยนะครับ
I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
นี่ก็ปิดทองหลังพระเสร็จแล้วเราก็จะปั่นไปรอบเมืองเรื่อยๆนะครับ ไปครับ
미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리빨리 와서 난리네 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해 있잖아 말이야 너의 머리 허리 다리 종아리 말이야 Good feeling feeling good 부드럽게 말이야 아주 그냥 헉소리 나게 악소리 나게 말이야 Damn girl I'm a party mother.
นี่ก็เรามาถึงแล้วครับศูนย์เยาวชนแห่งชาติชัยภูมินี่ก็สำนักงานเทศกิจนะครับ เราไป ดูถนนคนเดินกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาทุ่ม 10 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ เราก็จะไป ดู ผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอยกันแถวๆนี้นะ
I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman.
นี่เราก็มาถึงหน้าเทปโก้โลตัสแล้วนะครับ เราจะเข้าไปข้างในกัน
เข้าไปข้างในถ่ายวิดีโอได้ด้วยเหรอ ทำได้
เราก็
ดูแค่ข้างหน้าเหรอ
เทปโก้โลตัสแล้วครับเรามาดูเฉยๆเราไม่เข้าไปนะครับ
นี่ก็เส้นทางหลบหนีครับลัดเลาะ ป่า
นี่เราก็กำลังจะลัดเลาะนะครับ
Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am. Let's say.
นี่เราไปไหนมาบ้างวันนี้เราไปไหนมาบ้างครับ
สรุปเลยแล้วกัน เราออกจากที่
ออกจากบ้านเมืองเก่า
บ้านเมืองเก่าครับ
มาไหว้เจ้าพ่อกัน
ออกมาก็ไหว้เจ้าพ่อ แล้วก็ ขี่มาเรื่อยๆผ่านมาเรื่อยๆก็จะ เจอถนนคนเดิน ครับถนนคนเดินแล้วก็ศูนย์เยาวชนนะครับ
คนเดิน
แล้วก็มาที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
โลตัส
โลตัสด้วย โลตัสแล้วก็มาที่โรงวิทยาลัยแห่งนี้ ครับ
สรุปประมาณ10 กว่ากิโลนะครับที่เราปั่นมา
ใช่ประมาณนั้นนะครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
Motherfucker gentleman.